หมักนอดหวาน
คนลาวฮ้องว่าหมักนอด
โอ้บ่ใส่เกลือใส่หยังวะ
นี่มันหวาน
หวาน
โอ้มันหวาน
คนไทยฮ้องหมากเสาวรส
ภาษาไทยเอิ้นเสาวรส
โอ้
วิตามินซีสูง
หากินยากเด้อนี่เด้อ
หมักนอดหวาน
มองตา ตาจ้อง
อันนี้อันนี้
หมักนอดหมักนอด
สบายดีทุกคน
สบายดี เอฟ ซี มื้อนี้เราสิมากินหมักนอดฮอบเดึก
เออ
หมักนอดหวาน
หวานน้ำตาล
มาเด้อมาเด้อมักนอด
หมักนอด
โอ้เต็มหมดนี่
หวาน
วิธีกินมักนอดครับเอาแม่บ้านลอง
หมักนอดหวาน
คนลาวฮ้องว่าหมักนอด
โอ้บ่ใส่เกลือใส่หยังวะ
นี่มันหวาน
หวาน
โอ้มันหวาน
คนไทยฮ้องหมากเสาวรส
ภาษาไทยเอิ้นเสาวรส
โอ้
วิตามินซีสูง
หากินยากเด้อนี่เด้อ
หมักนอดหวานชอบกินย่าง
อยู่บ้านอยู่อยู่อเมริกาบักแพงเลยมากนี่นะหมักนอดนี่นะฮู้ว่าหมากอีหยัง
บ่มักหยัง
passion fruit
passion fruit
แม่น
ไปหาวินเดอร์
หวานแท้บ่
หอมเลย
อย่าไปหาวินเดอร์
นี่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 
หวานแท้ซะนะหน้าหน้าบ่ส้ม
หวานหวานแซ่บแซ่บ
เน่า
อ่าเดี๋ยวได้
คนอยู่ในห้องคุณนะ
อืมหวานหวานบ่
เหมือนนี่เน่าบ่
หวาน
เออท่านหมอเอามาต้อนให้กินแล้วเนี่ย
ตัดพี่ตัดพี่ปิด
ตัดใส่
เออ
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวสิได้มาฝึกซ้อมใหม่
เพราะว่ากินแต่ละเทือค่ะเจ้าตัดให้แล้ว
กินมันคือบักซิดาสูง
เออ คือคือ
ไอ้หมีมากินมักชีดามาว่ะมันว่าเลย
อืมหอมพี่น้องหอมหอม
หอมแบบไหน
หอมคือหมักซีดา
เอาลองเบิ่ง
ผู้บอกหมักซีดา
โอ้สีดา
อืม
หวานอีหลีนี่
แซ่บ
ครั้งแรกกินหมักนอดหวาน
เอิ้นมักนอดน้ำผึ้ง
อืมจะได้บอกหมอมาให้กินอีกก่อน
เราซื้อแล้วคือว่าปิดเอาไว้จากบ้าน
ไข่ต้นเหรอ
โอ้
บอกหมอพอเรามาอีกเด้ออืมอืมแบบ
ให้ลูกอุ่นเนี่ย
เอออันนี้ก่อนอันนี้ก่อนทีละคนทีละคนก็ได้
ในในมันเขาย่ำบ่
ย่ำย่ำกรอบๆหูบเลยหูบเลยหูบค้าหน่อยค่ะ
โอ้
อืม
มีพรุ่งนี้บ่
อืม
บ่บ่บ่ค่อยได้กิน
อืม
แล้วป้าไหม
อืมแซ่บ
แม่น้อยน้อยกินแล้วอ่ะ
ป้าครั้งแรกนี่กินหมักนอดหวานนี่นะอืมหมักนอดน้ำผึ้ง
อร่อยอร่อยอ่ะปาดให้ลูกอุ่นปาดให้ลูกอุ่น
โอเค
แซ่บแซ่บ
อันนี้วิธีปาดต้องปาดทางก้นมัน
ปาดทั้ง
อืม
นี
ก็ลื่มที่ไหนลืมเอาให้หมอติดกิน แล้วเหงานอนวันนี้นะ
โอ้
อืม
หมอติดแล้วก็นอนให้นอนว่า
ลองชิมเบิ่ง
ชิมเบิ่ง
บ่ได้กางตั้งให้เรานอน
มื้อหมอหนุ่มนอนแหละ โกนคือหมอหนุ่มกับโกนยังไง
อืมแซ่บไปเลยแบบแบบหมักสีดา
หุบเลยก็ได้มั้ง
โอเคอ่ะจับมันดู
โอเค นี
ที่เฮาละที่เฮาละลองมึงที่เฮาลองมึง
่
คนดีๆแล้วก็โหกเลย
อืม เล
นี่
ย
มาเด้อมาเด้อ
น้องนอดว่า อยู่เพิ่นห้องมาอย่าง
อืม
Passion fruit
อืม
กรอบ
กรอบๆหอมๆ
แซ่บจนบ่อยากวางบ่วง
แซ่บแซ่บ
อานานี่คือบ่ค่อยกินให้มันเบิด
เน่า
เว้าไป
โอเค
นี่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 
นี่เด้
อ่านี่นี่นี่มาเด้อคำที่สอง
ๆอืม
โอ้ติดใจ
แซ่บ
ติดใจ
เคยกินอัน
ติดใจครั้งแรก
กินแต่มันส้มเนาะบ่เคยกินมันหวาน
มาก มากมากนี่อะไร ครั้งแรกคือกัน
ครั้งแรกที่กินมักนอดหวาน
ๆมันน้ำผึ้ง
ส่วนหลายกินแต่มักนอดส้ม
อืม
บ่โจอี้เอาน้ำปลาใส่
อือหือ
ตอนนั้นส้มบ่
น้ำเปล่าเกลือใส่แม่น
อืม
สีม่วงส้มสีม่วงสีขาว
เออดีดีดีอันนี้
อืมเบิดเลย
อืม
อย่างไรมันกรอบ
อืม
โอ้แซ่บหลาย
นี่ข้างในมันจะเป็นแนวนี้เนาะกระโหกกินเลย
ข้างในมันคือในผักอีตูเซนะ
อื ม
แซ่บหลาย
แซ่บหลายครับ
อืม
เนาะข้างในคือในผักอีตูแซ่น้ำ
อืม
แซ่บ
กินผักเป็นกินหมักซิดาสิ
เอาไปเอาอีกแมนตาลาเอาไหม
เอาอีกบ่ รู้นะอีกบ่
เอาเอาเอานี่นี่ก็ไปหากิน
มันหอม
นี่กินแจ๊บแจ๊บนี่แซ่บไหมเอาปากหน่อยแค่นี้นะกินเอาทั้งเอาทั้งสองเออ
เอานอดหวาน
เขา เขายำยำมันทางในแล้วเขาก็หู
เออ
แม่น
เออ
เฮ็ดให้มันเป็นน้ำนะเอาน้ำมันออก
เฮ็ดเป็นน้ำอืมสับสับมันแนวนี้เห็นปะสับแล้วมันสิเป็นน้ำอืมน้ำเหลืองสีเหลืองๆนึงแล้วเขาก็หูบไปนี่
แม่นแม่น เอาไหมน้อยเอาไหมเอารถ
หูบหูบหูบ
อันนี้อันนี้ให้ลุง
งามเบิ่งนี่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 
อืม
อยู่พุ่นบ่มีนะน้ำมันนอดเนาะ
เอาน้ำมันออก
เออ
หึ
มีแต่เป็นกระตุกมาน้ำ
มี
น้ำมันนอดสดเลยนะ
ผูกคาหน่วยนะแซ่บ
มักนอดสดก็มีมันแพง
โอเค
อืมอันนี้คั้นให้มันเป็นน้ำ
เขาคั่นเฮ็ดน้ำขายนะ
ซับซับมันเป็นน้ำ
เออ
น้ำ
แม่
โอ้หอมเนาะกินมันหอมมา
เออมาไหมมาไหมมาลองไหม
อืม
โอ้เฮาบวยหอมมา
เออโอ้
บีบบีบมันทีละหูบเลย
เอาเฮ็ดน้ำมันตัวมีน้ำมันดอด
โอเค
แมนแมน
ตัว
ทอดผักส้ม
ทำอีทบ่กินคือว่ามันส้ม
สับๆแล้ว
มือแล้วออกมาใหม่ๆ
อืมอุ่นหูจะกินแนวแซ่บแล้ว
โอ้คักคักคัก
นี่แม่นหมอมาตอน
เห็นอยู่อยู่ตลาด
โอ้แซ่บเห็นบ่
ตลาดอัน บางใด
เบิดแล้วนี่เห็นบ่เบิดแล้วนี่
เนี่ยมันก็ยัง
โอ้ โอ้คักเด้อ
อืม
ไม่กินละ
กินเลยเด้
กินจังหวัด
โอ
เอา
้
ซื้อ
อีกหน่วยเดียวเอาจนเบิดแล้วมื้อนี้เบิดแท้ๆแล้ว
อืม
ซื้ออันนั้น
บ่วงเจ้าในนี่นะ
เออ
มักนอดสามัคคี
เด่นไว้นี่
จะซื้อศาสนาเอา
เนี่ย
หมอพรเอามาต้อน
อันนี้มันคือเป็นอันนี้
ฮะ
เอาไว้หลายมันละมันนั่นเอาไว้
ฮะ
ตัวปวดเหี่ยว
หลาย
โอ้ตัวปวดเหี่ยว
ตู้ปวดเหนียวว่าซั่น
พี่เว้นเอาบ้างนำในตู้
เอาให้แล้วบางทีนี่นะบ่เหี่ยว
เออวันนี้เรา
โอ้
นั่งเฝ้าเป็นชั่วโมงก็บ่เหี่ยว
โอ้อันนี้มากแน่นอนละ
เหนียวบ่นั่นที่บอก
อันนี้ก็ยัง มัน
เน่า
สุกแล้ว
เน่าแล้วนี่นะ
บอบอบเนาเปลือกมันหนา
เปลือก เบิ่งลองลองปาดเบิ่ง
ปาดสุดเบิ่ง
บ่เข้าเลยนี่
ปาดลงอีก
ไม่เข้า
ปาดเกือบครึ่ง
โอ้ โอ้ยังปาดมือเด้อ
เนี่ย
มันอยากเหี่ยว
เฮ็ดจังได๋
เอาลูกจับอันนั้นเราหั่น จับแล้วก็ใส่อันหูอันนั่นเด้เว้น
จับ จับหัวกอกนอน
มันกินได้ยังวะนี่
ได้
พัดเลย
เนี่ยได้แก้เหรอ
ซอยเนี่ย จนมันสั้นขึ้นเลย
นี่นี่นี่
เอ้ยข่อยย้านแต่มันสิสั่นหั่นแหละมันบ่เคยนะจักเทื่อน่ะ
ไหลใส่ตัวเองไง
อือ
อืม
หักหน่วยมากที่สาม
แซ่บแซ่บหอมเนาะ
ระวังหมักที่สามระวังเก็บท้องเด้อ
เนี่ยเหรอ
ไปไว้มาซ่าวะ
ไปไวมาซ่าเด้บักนอดนะ
มันบ่ส้มนี่นะ
นั่นแหละ
โอ้ทาเบิ่งกันซั่น
อ่าเลย
ไปไวมาซ่านะบักนอดเลย
อืม
ตะกี้พยายามจอยเราไปกินมักนอด
เออ
แต่น้อยมักนอดส้มมันนี่มักนอดหวาน
โอ้
อย่าลดความอ้วนนี่นะ
อืม
เขาจะฮู้กันบัดนี้ล่ะ
ตะกี้คนบ่นิยมกินบัดนี้คนคือนิยมกินมักนอดเนาะ
มัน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 มีรุ่นหวานเดี๋ยวเขา
โอ
มันมีหวาน
มากล้าขา
้
ตะกี้มันส้มเด้
ยเด้อืม
เนาะตะกี้มันมีแต่แนวส้มเนาะ
ใส่สุดแต่ใส่น้ำตาลก็ยังส้ม
อืม
แม่นจนบ่กินนะ
หวานแท้เด้อ ซึ่งอันกินบ่ได้ฮอดสามหน่วย
อืมมึงคุณน้อยกินดู แซ่บบ่แซ่บบ่ อืม
อันมันเห็นหน่วยมันนะ
อืมน่าอร่อยจังเลย
หน่วยสุดท้ายเน่าบ่เนาะนี่เนาะ
อืมเอาเลยยามมันเน่าเบิดเบิ่ง
เมื่อสุดท้ายเจ้ากันนั้นตัว
เบิ่งก่อนเด้อ
อ่ะ
เน่าบ่
เอาหน่วยนี้ดิคือว่าใครมาวางไว้นี่อันนี้เอาเอา
โดย
อืม
หน่วยนี้เอา นี่มีดนะ
เดี๋ยวนี้กันหน่วยนี้ก็คือๆเป็นหน่วยนี้
อืม
เอิ้นคุณโลแน่
เออ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อบักนอดนี่แซ่บแซ่บหวานหวาน
ขี่ยนต์มากินเด้อ
กินโยนมากินเด้อ
อืม
หมักนอดมากเคียบเนาะอื
อืมอืม
หมักลำไย
มหมากลำไยหมากเงาะ
ลำไย
กินไปหาโดลาร์พุ่นบัดนี้
ทุเรียน
อืมมันเน่าตัวนี้มันเน่า
มันเน่าอีหลีอันเน่าบ่กิน
อืมมันเน่า
เอาเบิดแล้วบัดนี้เบิด
ตัวนี้ก็บ่รอดนี่ตัวนี้ก็เน่านี่
เน่าแล้วเบิดแล้วบัดนี้
เบิดแล
เยี่ยมอ
เน่าอ่ะ
้วเน่า
สอด
เออเน่าเน่านอกอ่ะ
นะ
เน่านอกเน่าในอันนี้ก็เน่าในนี่นะ
เน่าใน
เน่าเบิดแล้วบัดนี้
ซื้ออันนั้นว่ะตลาดนัดหลวงว่ะตลาด
อันใดหมอพรออกมาต้อน
หมอมาต้น
หมอพร
อืม
หมอ
ผู้ใด
หมอบำบัดนี่นะ
กายภาพนี่นะ
หมอบำบัดนี่หว่า
เออ
เออ
เอาก็บอกเรามาให้ใหม่ตัว
โอ้
อันนั้น
บอกเราก่อน
บอกแล้วแม่
บ่อันอันนี้แม่นอันนั้นคนไข้ต้อนเรา
โอ้เราเรามาต้อนต่อ
ว่าเราเรายังสิไปอีกอยู่หมองเก่าแหละ
เห็นเขามาขายอยู่เด้ออยู่ตลาดบางแลงนี่นะ
โอ้ เสาไอ
แต่ว่าข้อยก็บ่กล้าซื้อดอก
เนี่ยมันส้มเนาะ
ยามมันส้ม
อืม
หน่วยสีแดงตัว
บ่หน่วยเหลืองๆแบบนี้แหละหมักนอดเชียงขวาง
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไปซีเหมา
มันมีรุ่นสีแดงนำแหน
โอ้เบิดแล้ววันนี้
อืม
เบิดคักเบิดเน่
เบิดคักเบิดแน่
โอ
โอ้
ยมันมาหลายมื้อเลยเด้เนี่ยเขาหาก็มากินนี่
้ แม่นว่า อ่าขนาดบอกเด้อมาอีก
เพราะว่าคิดว่ามันคิดว่ามันส้มก็เลยบ่ได้สนใจ
อ่าฮะ
ข้อยคิดว่าแม่นหมักนาว
โอ
เออ
จะมาใส่ตำบักหุ่งบัดนี้คนเราว่าโอ้ยเข้าห้องน้ำยากสิมากินก่อนจักหน่วยหนึ่ง
้ ฮะ ครบแล้ววันนี้ โอ้สิบแล้วบ่
สิบแล้ว
มื้อแลงบ่เคาะประตูห้องน้ำกันเด้อ
โอเค
เออ
<laughs>
ใครอยู่ห้องน้ำสองห้องเนาะญาติกันเข้า
เออ เฮาเฮาสิฮู้มื้อบ่เกินมื้ออื่นดอก
เออ
เออ
บัดนั้นเฮาสิมาพูดเมืองอะว่าบ่หยังมา
อืม มารีวิวให้ฟัง
เออ
ว่ามันแม่นแท้หรือบ่
หลังจาก
เออพิสูจน์
เออมาพิสูจน์ว่าหลังจากที่กินแล้วมันสิเข้าห้องน้ำ
มาพิสูจน์ให้กันฟัง
ลูกหอม
ง่ายบ่
เออ
เออ
สายพันธุ์ใหม่น่ะ
อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ไปออนเลย
สำหรับคลิปนี้กินมักนอดสามัคคีเนาะแล้วหวังว่าเขาคือสิบ่เข้าห้องน้ำสามัคคี
เวิร์ดแล้ว
โอเคเอาเท่านี้นะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย